พวงมาลัยเดิมมันลอกนะครับ พี่เขาบอกขอใส่ซิ่งซิ่งบ้าง วันนี้ผมมาสอนวิธีการเปลี่ยนพวงมาลัย Honda Civic fd นะครับ ใส่คอถอดตรงรุ่นนะครับของ b o f i x พวงมาลัยก็ b o f i x เหมือนกันครับ คลิปนี้สอนแบบละเอียดละเอียดเลยครับ มี trick ตรงไหนบอกหมดไม่หมกเม็ดนะครับ ถ้าคุณดูคลิปนี้จบผมรับประกันเลยครับ เปลี่ยนเองได้แน่นอน เข้าไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับ ช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Honda Civic fd นะครับเขา ลูกค้ามาจากพานทอง ผมถามแล้วอยู่แถวไหนบอก ดูช่อง YouTube พี่นานแล้ว มาให้พี่เปลี่ยนพวงมาลัยให้หน่อย อยู่แถวพานทอง ก็เลยจากนี่ไปสักสามสิบสี่สิบโลได้ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนพวงมาลัยคันนี้ตอนนี้ปัญหาคือพวงมาลัยเขาลอก นะ ลูกค้าน่าจะแบบว่าเฮ้ยกูอยากได้ซิ่งแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเราจะถอดพวงมาลัยออกนะครับ ใส่ คอถอด ใส่คอถอดตรงรุ่นนะครับ กับพวงมาลัยใส่พวงมาลัยอะไรเอ่ยเดี๋ยวดูก่อน นี่สวยด้วย การแบนนะครับ บอลฟิกนะ อันเนี้ย ทรงมันคล้ายๆกับโมโม่นะครับ แต่ว่านี้เป็นของบอลฟิกแข็งแน่นอน สวยเลย เวลาสั่งคอคอถอดนะครับ มันจะมีมาแค่นี้นะ นี่ ไอตัวไอตัวช่วยดึงตรงเนี้ย ตัวช่วยดึงเนี้ยก็จะขายต่างหากเขาเรียกเขาเรียก flipper ที่มันจะเป็นกลมๆครอบอีกชั้นหนึ่งนะครับ มันจะมี flipper อีกอันหนึ่งแล้วก็ จะมีอันนี้ อันนี้เป็นตัวปิดตัวปิดอ่าตัวคอนะครับ นี่คอถอดตรงรุ่นหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ ชิ้นเนี้ย มันจะลงไปในคอได้เลยนะครับ แล้วก็ชิ้นเนี้ยจะเป็นชุดที่รับพวงมาลัยนะครับ มันถอดออกได้เลยอย่างนี้ ถ้าไม่มี flipper นะครับ เราต้องกดหัวนิดนึง แล้วดึงออก แล้วดึงอย่างนี้มันถึงจะหลุด เดี๋ยวของเขาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราทำของเขาหล่นไม่ได้ อย่างนี้ เห็นไหมพอดึงออกแล้วก็จะหลุด มันจะออกมาเป็นสองส่วน เห็นไหมครับ ส่วนนี้จะอยู่กับรถ นะ ส่วนนี้จะแยกกัน พอเวลาใส่ลงไปปุ๊บ ข้างล่างอ่ะมันจะมีลูกปืนสองข้าง ลูกปืนสองข้างจะไม่เท่ากันนะครับ ข้างหนึ่งสี่เม็ด อีกข้างหนึ่งเยอะ ไม่รู้กี่เม็ดเหมือนกัน ถ้าใส่ไม่ตรงมันจะไม่งับนะครับ ถ้าใส่ลงไปตรงๆมันจะงับ บางคนก็ใส่ไปแล้วก็หมุน ผมแนะนำว่าให้ใส่ลงไปตรงๆดีกว่า อย่าไปหมุนหา หมุนหาเดี๋ยวบ่ามันสึก นะครับ ใส่ลงไปตรงๆเนี้ย เนี่ย เนี่ยแค่นี้ก็อยู่แล้วนะ ตอนใส่พวงมาลัยใส่ลงไปทั้งอย่างนี้ อย่าถอดออก ไม่งั้นเดี๋ยวจะงง แล้วก็ คอพวงมาลัยจะมี mark อยู่ เห็น mark ไหม นี่อยู่ตรงนี้ตัวเล็กๆ เขาไม่ได้ทำเป็นลูกศรนะครับ เขาจะทำเป็นจุดๆอย่างเงี้ย มา เรามาถอดพวงมาลัยกันก่อน ผมจะถอดพวงมาลัยแล้วนะครับ ผมจะถอดพวงมาลัยนี่นะ ปึ๊บ มันต้องใช้ประแจ ประแจดาวเนี้ยไข ประแจแหวนเบอร์สิบนะครับ คล้องแล้วก็ไข อือหือ นี่ได้ยินเสียงมาดังแก๊ก เมื่อกี้ก่อนที่จะใส่อะผมลองแล้วไฟแอร์แบ็กดับนะครับแล้วก็แต่ดัง เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่คืนต้องเหมือนเดิมนะครับ แต่ส่วนเรื่องกินซ้ายกินขวาหรือเปล่าไม่ได้ลองนะครับเดี๋ยวพอเราใส่เสร็จเดี๋ยวเราต้องไปลอง นี่แล้วก็ไขอีกข้างหนึ่ง เรียบร้อยครับ ไขเสร็จแล้วใช่ไหมยกอันนี้ออก หลุดแล้วครับ นี่ มาเรามาดูตรงนี้กัน ออกมาเนี่ย เห็นไหม ไม่รู้ว่าเห็นไหมนะปลั๊กอันนี้มันถอดออกจากข้างหลังไม่ได้นะครับเราจะต้องถอดอันนี้ลงมาอย่างนี้ อย่างนี้ อันเนี้ยไอ้ข้างล่างมันจะมีปลั๊กแต่อยู่เห็นไหมปลั๊กแต่มันจะมีเขี้ยวให้เราดึงเขี้ยวออกนะครับ เคี้ยวเขี้ยวขึ้นแล้วก็ดึงปลั๊กออกนะ ส่วนปลั๊กอันเนี้ยเราถอดปลั๊กเราถอดปลั๊กสีเหลืองนี้ออกมาใช่ไหมเราก็ถอดปลั๊กเขาออกครับ งี้ อ่ะเรียบร้อย แป้นแต่ออกมาแล้ว ฮึบ อืม พวงมาลัยมันล็อกข้างซ้ายนะครับอ่ะพวงมาลัยมันล็อกแล้วเราไขออก นะเอาขาหนีบแล้วมันหนีบไม่ไหวนะครับเอาพวงมาลัยล็อกข้างซ้ายอย่างนี้แล้วก็ล็อกแล้วก็ดังอย่างนี้ เห็นไหมหลุดแล้ว ทีเนี้ย รถ Honda พวงมาลัยมันจะถอดยาก ทุบมันไม่ค่อยหลุด เดี๋ยวต้องลองดูก่อนว่าจะหลุดไหม นะ ออกอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เอาคืนที่เดิมก่อน แต่ว่าอันนี้หลุดแล้วอันนี้หลวมแล้ว อันนี้อยู่ที่เดิมนะครับ อันนี้พวงมาลัยอยู่ที่เดิมนะเห็นไหม เนี่ย ขยับก็หลุดแล้ว โอเคดูตรงนี้ก่อนตรงนี้มันจะมีปลั๊กอยู่อีกอันหนึ่ง เอาปลั๊กเขาออกนะครับ ฮึบ นี่ อันนี้คือปลั๊กแต่นะเอาเขาออกเสร็จแล้วก็ถอดพวงมาลัยเขาออกเลย เห็นไหมครับ อันนี้หลุดออกมาแล้ว นี่นะพวงมาลัยเก่าเขานะ เดี๋ยวเราค่อยประกบคืน ไอ้ปลั๊กแต่เนี่ยมันอยู่มันอยู่กับมันอยู่กับอันนี้ เห็นไหมปลั๊กแต่มันอยู่กับอันนี้ เดี๋ยวเราจะถอดอันนี้ออกไปแล้วเดี๋ยวเราจะทำพิน มาทำปลั๊กแต่เขาอันหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเราทำพินมาเสียบเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราถ้าเราตัดปลั๊กอันนี้มาเสียดายของ เดี๋ยวเราต้องตัดทั้งอันไม่คุ้ม ทำพินแค่พินเดียวนะครับมาเสียบอันนี้ แล้วก็ทำปลั๊กแต่ เขามีสายหลอกแอร์แบ็กมาเดี๋ยวเราจะลองดูก่อนนะครับว่ามันจะดับไหม เสียบเข้าไปครับ เราดูรูจากข้างหน้านะครับเนี่ย เห็นไหมรูมันอยู่ช่องในสองอันเห็นไหมครับ เราก็หันมานี่เขาอยู่ตรงนี้เราก็เสียบ เราใส่ตัวหลอกแอร์แบ็กแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองนะว่าไฟแอร์แบ็กมันดับไหมนี่นะ อยู่ตรงที่ผมชี้นะครับปลายนิ้วที่ผมชี้นะเห็นไหม อันนี้นะ โอเคดับแล้ว เป็นอันใช้ได้นะครับสายหลอกแอร์แบ็กเดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกทีนะผมดับกุญแจนะ อ่ะผม on กุญแจนะครับ โอเคดับนะ สายแต่ สายแต่อันนี้ ความลงแถวล่างอันที่สาม ก็คือพินแรก ผมให้ดูนี้เห็นไหม แถวล่างเนี่ยพินแรกอ่ะมันจะอยู่อ่ะมันจะอยู่อันที่สามเห็นไหมข้างบนมันมีสองอันแล้วข้างล่างที่สามอันนี้เลยคือคือพินแต่นะครับอันนี้นะ เนี่ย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 อันแรกเนี่ยนะอ่ะเดี๋ยวผมจะพิเดี๋ยวผมจะเอาพินเสียบเข้าไปในนี้นะเดี๋ยวผมจะเอาพินใส่ไปนะผมทำพินมาละผมทำสายมาละ อ่ะลองครับดังไหม โอเคแต่ดังนะครับพอทิ่มแล้วดังใช้ได้เดี๋ยว เราจะเอารวมกันไว้อย่างนี้ เขาจะได้แข็งแรงนะครับ ไม่หลุดแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวเรารวมกันไว้แล้วก็อันนี้ อันนี้เราต้องพันไว้หน่อย ไอสายแอร์แบ็กเนี่ยเราต้องพันไว้หน่อย นี่นะ พอได้งี้ใช่ไหม ปึ๊บ เราพับเขา อันนี้มันข้อนี้มีอะไรไม่รู้ตรงเนี้ย เราพับเขาอย่างนี้ อย่าไปพับตรงที่มันเป็นข้อต่อนะ มันจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องหลุดไม่หลุดนะ นี่แล้วเราก็เทปพันไว้ครับ กันเขาขยื่นนะมันจะได้แน่นแน่นอน ไม่หลุดไปไหนนะ ปึ๊บ พันไว้เลย ชึบ ชึบอ่ะ เสร็จแล้ว เราลองอีกทีครับนะดูดิว่า ไฟมันโชว์ไหม นี่อันนี้ อ่ะโอเคไฟดับครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ นี่นะ อย่างนี้เห็นไหม ใส่เข้าไปอย่างนี้ ชึบ อย่าลืมนะครับ mark อยู่ข้างบนเอาให้ตรง ชึบอ่ะโอเคลงไปแล้วปลั๊กอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะเสียบเข้าหากันผมถอดผมจะถอดอันนี้ออกก่อน นี่ ถอดออกเสร็จแล้ว เราจะต้องงัดอันนี้ออกเพื่อที่เราจะไขน็อตนะครับ งัดไอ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 อันเนี้ยไอฝาชิ้นเนี้ยออก เมื่อกี้นะครับที่บอกว่าใส่ลงไปก่อนอันเนี้ยเราดูเราดูระยะเรารู้แล้ว เราเอาอะไรอะไรก็ได้นะครับแทงจากข้างหลัง เนี่ย เอาอะไรก็ได้แทงจากข้างหลังนะครับแทงออกมาแทงดันตรงนี้ออกมาก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไขน็อตไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราค่อยใส่มันลงคือลงไปนะ อ่ะ ชึบที่เดิม อันนี้ก็มี mark อยู่ตรงนี้ เห็นไหม ใส่ไปที่เดิมครับ นี่ นะเสร็จแล้ว เอาน็อตไขดูก่อนถึงไหมเนี่ย โอเคครับถึงครับ นะเอาให้แน่นเลย เพราะว่า ถ้าเราไขไม่แน่นเนี่ยเดี๋ยวมันปิดไปแล้วเดี๋ยวมันจะแก้ยากละไขให้แน่น โอเค นะ ได้อีกหน่อยไหม อืมแน่นละ ทีนี้ ชิ้นนี้เราก็ติดคืนเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ คือตอนถ้าถ้าเกิดว่าเราไม่แทงจากข้างหลังออกมาเวลาเราจะแกะเราก็ต้องหาอะไรงัดจากข้างหน้านะ อ่ะ สายนี่ผมหลุด แต่ผมบี้ให้มันเยอะกว่านี้หน่อยเมื่อกี้ผมไปดึงมันแล้วมันหลุด อืมโอเค งี้ งี้ ปึ๊บ พันกรอบงี้เลยชึบ เสียบไว้ก่อน ทีนี้เราอยากรู้ว่าแต่ดังไม่ดังนะเราหาเหล็กสองอันแตะ แต่ดังละใช้ได้ นะครับอันนี้เราก็พันรอบไว้อย่างนี้ ชิ้นอันนี้เราก็เอาขึ้นมาพันเหมือนกัน พันไว้อย่างนี้ นะ เดี๋ยวผมจะพันพันเทปคู่นี้ให้มันอยู่ด้วยกันก่อนมันจะได้ไม่หลุด นะพอมันอยู่อย่างนี้ปุ๊บอันนี้ขึ้นงี้ใช่ไหม งี้ใช่ไหม เราก็เอาฝาครอบเขาเนี่ย เนี่ยฝาครอบเขาเนี่ยใส่เข้าไป นี่ นี่ นะ ถามว่าไม่มีได้ไหมไม่มีมันก็ไม่สวยครับไม่มีมันก็จะโป่งข้างล่างเลยแหละ นี่ เรียบร้อยนะ พองี้เสร็จแล้วเราก็เอา คอพวงมาลัยเนี้ย ใส่เข้าไปอีกทีหนึ่ง ปึ๊บไอคอถอดด้านบนอะนะ อ่ะผมลองชิ้นบนสองอันก่อนว่ามันโดนกันแล้วมันดังไหม โอเคแต่ดัง นะครับพอดังเสร็จเราก็เอาพวงมาลัยประกอบพวงมาลัยเขาก็จะอยู่งี้ นี่ เห็นไหมพวงมาลัยเขาจะอยู่งี้แล้วก็ไขน็อตนะครับแต่ว่า ก่อนใส่เราต้องดูแป้นแต่ก่อนว่ามันมีแป้นแต่แบบแป้นแต่เป็นอะไรยังไงบ้างนะแล้วก็ชุดสายลงกาวอะไรยังไงแป้นแต่เขามีสองไซส์ พี่เอาอันไหน อันนี้ใช่ไหมโอเค อันเนี้ยเดี๋ยวเราลองดูก่อนว่าใส่ได้ไหมต้องใส่สังกะสีไหม ข้างหลังเขาจะมีให้เสียบสองอันเห็นไหม เสียบได้สองอันเลยแต่ว่าระวังอย่าให้มันโดนกัน ให้มันหนีกัน อย่าให้มันโดนกันมันโดนกันเดี๋ยวมันจะลั่นไม่หยุด งี้ ใส่อย่างนี้เข้าไปก่อนนะ ก่อนใส่เดี๋ยวนะ เตรียมน็อตไว้สักหนึ่งตัวก่อน นี่นะ แป้นแต่เสียบครับ เสียบอันไหนก็ได้ ได้ป่าวะ ไม่ได้ สีดำ สีดำต้องเสียบริม นะ เราเราลองเอาเราลองเอาแตะดูก่อน อันไหนที่แตะคอแล้วไม่ดังอ่ะ อันนี้แตะคอดังไหมไม่ดัง อันนี้แตะคอดังไหม อันนี้ก็ไม่ดัง ฮึบ ไม่เป็นไร เอาสี เอาสีดำอ่ะ เอาเข้าริมอย่าเข้ากลางนะครับ อันกลางเอาสีแดงเข้า ฮึบ มันจะเรียบๆอย่างนี้นะ เห็นไหม เอาอะไรงัดมันออกมานิดนึง พวงมาลัยทาบครับ ทาบไว้ก่อนนะ ผมยังไม่ได้ไขน็อตนะ แล้วก็เอาปลั๊กเสียบ มันต้องจับพวงมาลัยด้วยไง ไม่ถนัด ไขไว้ก่อน เอาให้เขาแขวนอยู่อย่างนี้ก่อน ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลองถอดออกก่อนนะ โดนแล้วมันลั่นเลยเหรอ อืม โอเค เดี๋ยวลองกดลงไปก่อนว่าอยู่ไหมนะ เฮ้ย อยู่ ถ้าอย่างเงี้ยง่าย อย่างนี้เราไขน็อตก่อน น็อตเป็นน็อตหัว taper นะครับ เพราะว่าตัวรูน็อตอ่ะมันเป็น taper taper ก็คือเอียงเอียงลงไป นี่อย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองกดแป้นแต่ดูถ้ามันได้ก็จบ เมื่อกี้ เมื่อกี้ที่ผมใส่แต่ไปอ่ะ ที่มันมีปัญหา คือเราเราลองสับดูถ้ามันถ้ามันโดนกันปุ๊บแล้วมันดันลั่นเลยก็ไม่ได้นะ แต่ถ้าอย่างเงี้ยได้อยู่ อ่ะ งี้ โอเค เดี๋ยวเรากดลงไปมันก็จะแน่น เห็นไหม เดี๋ยวเรากดลงไปแล้วมันก็จะแน่น เพราะฉะนั้นเราไขน็อตให้แน่นก่อน ก่อนที่เราจะกดลงไปเพราะมันลงไปแล้วมันจะบังรู เอาแป้นแต่ออกมาก่อน แล้วเราไขน็อตให้แน่นก่อน อืม อ่ะ นี่นะ เข้าทุกตัวแล้วนะครับ น็อตเข้าทุกตัวแล้ว พอเราไขเสร็จแล้วใช่ไหม เราไขเร่งทีละตัวนะครับ ไขผมเริ่มจากตัวนี้นะ อ่ะ ตัวล่าง ขึ้นมาตัวนี้ ตัวล่าง ตัวทะแยงกัน โอเค แล้วก็ตัวนี้ นะครับ แล้วก็มาตัวนี้ ถามว่าแน่นไหมไม่รู้ลองอีกทีเราลองตัวบนก่อน อ่าตัวบนตึงแล้วตัวล่างกด กดหัวหกเหลี่ยมลงไปให้สุดนะครับ อย่าให้มันกินปลายปลายบนนะเพราะเดี๋ยวปากน็อตมันฉีก ยิ่งหกเหลี่ยมแถมเนี่ยหัวมันไม่ค่อยดีนะครับผมบอกเลยนะ อืมโอเค เสร็จแล้วเราก็กดแป้นแต่นี้ลงไปดูให้ตรงนะครับแล้วกดลงไป แน่นเป๊ะ เรียบร้อยลองแต่ก่อนหนึ่งที โอเคอย่าไปกดเยอะนะครับเดี๋ยวโดนด่าเมียพ่อ เรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนพวงมาลัย Civic fd นะครับใส่คอถอดถ้าพี่อยากได้ตัวช่วยดึงอ่ะพี่ซื้อ flipper มาใส่ข้างล่างได้เลยนะ มันมันรู้สึกว่ามันจะครอบจากข้างล่างขึ้นมาตอนเนี้ยถ้าพี่จะถอดนะพี่ต้องกดปุ่ม ต้องมือกดปุ่มตรงนี้ก่อนแล้วก็ดึง ไม่งั้นมันจะดึงไม่ออกมันเป็นตัวสลักล็อก เห็นไหมครับส่วนอันเนี้ยเอาไม่อยู่
เหรอครับ
แขวนไม่อยู่หรอก มันหนัก เดี๋ยวมันจะหล่น ผมว่าเห็นไหม เห็นไหมบอกแล้วมันเอาไม่อยู่หรอกเพราะว่าไอเนี้ยไอตัวล็อกเนี่ยเกี่ยวกับไอตัวจุ๊บเนี่ยไม่น่าอยู่ ไม่งั้นพี่ต้องหาจุ๊บที่มันใหญ่กว่านี้
มันมันมีตัวตัวแถมมาให้อยู่เป็นเกลียวอ่ะ
อ่า
เป็นเกลียวน่าจะ
แล้วก็แปะกาว
เป็นเกลียวน่าจะแขวนกับอะไรนู่นแขวนกับกระจกอ่ะน่าจะได้
อีกอีกอีกตัวหนึ่งที่มันจะเป็นมันมันเป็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 นกาวแปะหรือเปล่า
มันมัน
หรือแขวนเออนั่นจะแขวนกับ
มันมันเป็นมันมันเป็นฮุกเฉยๆพี่ฮุกเป็นเกลียวต่อมากับไอ้ตัวเนี้ย
การกระจก อ่านั่นแหละจะอยู่อันเนี้ยไม่อยู่
ไม่ใช่เป็นจุ๊บอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้ไม่อยู่แล้วก็บางทีอ่ะ พูดตรงๆเลยผมก็เคยทำอย่างเงี้ยแขวนอ่ะลืม ขึ้นรถไอ้เหี้ยเอ้ยพวงมาลัยหาย เวลาไปจอดรถแล้วเจอไล่อ่ะโอ้ ชิบหายแล้วพวงมาลัยเออเคยแล้วมันแบบจังหวะจังหวะคาบเกี่ยวแล้วมันแบบว่าตกใจอ่ะหาพวงมาลัยรถไม่เจอเคยอยู่ตอนผมขับสามดออ่ะถอดพวงมาลัยโชว์เลยเหี้ยพวงมาลัยไปไหนวะ
งงเลยทีนี้
<laughs> ข้อดีคือเวลาไปเวลาไปไหนก็ กลัวรถหายก็ไอเนี้ยไปใส่ไว้หลังรถคนมาอ้าวไปไม่ได้ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปลอง ลองรถลูกค้าก่อนนะครับ รถอย่างเตี้ยเลยนะ เราจะลองสองสามอย่างนะครับ หนึ่งเลยนะครับลองไฟแอร์แบ็กจะโชว์ไหม นะ ตอนนี้ก็ไม่โชว์นะครับ ลองสองก็คือ อ่า พวงมาลัยจะตรงไหมแล้วก็อันที่สามคือไฟเลี้ยวจะเตะไหมนะครับมารถเขาเหมือนทำมาเลยฮะ แล้วผมนะไม่ได้ขับ รถเก๋งนานแล้ว ผมก็ยังชอบรถเก๋งนะยังไงยังไงผมก็ยังชอบรถเก๋งอยู่ผมพูดเลยถึงแม้ผมจะขับฟอร์จูนนะ พวงมาลัยเอียงแค่นี้ รถกินซ้ายด้วย เดี๋ยวลูกค้าต้องเอารถไปทำนะครับอันนี้พวงมาลัยกินซ้ายอ่ารถกินซ้ายพวงมาลัยมันเลยเป๋ เดี๋ยวลูกค้าต้องไปตั้งศูนย์ โอเคอ่ะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเข้าซอยตรงนี้นะครับ ผมอ่าผมเปิดไฟเลี้ยวไว้นะ อ่ะโอเคไฟเลี้ยวเตะคืนนะครับโหคันนี้แรง แตะพุ่งแตะพุ่ง โอเค แล้วพวงมาลัยสีน้ำเงินคอสีน้ำเงินเข้ากับแผงประตูพอดีนะพี่เขาน่าจะชอบสีน้ำเงิน รถ กดแล้วกระเด้งกระเด้งเลยรถ สรุปนะครับก็คือ พวงมาลัย วิ่งปกติ ตรงอยู่ ตรงปกติ แต่ตัวรถกินซ้ายหน่อยๆ เนี่ยพวงมาลัยถ้ามันเอียงแค่เนี้ย เนี่ยแค่เนี้ยมันตั้งไม่ได้นะมันมันคอ แกนอ่ะมันตรงแล้วแต่ต้องไปตั้งไอ้นี่ช่วย ตั้งไอ้ ต้องไปตั้งต้องไปตั้งศูนย์ช่วยนะครับนิดนึงอ่ะ คือถ้าแค่ถ้าแค่นี้ต้องตั้งศูนย์ช่วยมันจะ มันจะถอดพวงมาลัยมาใส่อีกอีกล็อกนึงไม่ได้มันจะกลับอีกข้างนึง นี่เราลองไฟเลี้ยวทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ คือตีซ้ายตีขวากลับตีซ้ายยังไงก็ต้องกลับ เรียบร้อยแล้วนะครับกับ Honda Civic fd นะครับที่ผมเปลี่ยนพวงมาลัยไปนะก็วิธีการใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับพอดีเมื่อกี้กล้องมันแบตมันหมดไปนะก็เลยไม่ได้อธิบายอะไรเยอะดูคลิปอื่นได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับมีคลิปอื่นที่ผมเปลี่ยนพวงมาลัยคอถอดอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้จะบอกว่าลากันไปแต่เพียงเท่านี้ขอฝากก่อนได้ไหมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Nut Racing Channel ด้วยนะครับทุกช่องทางนะครับเห็นผมช่องทางไหนฝากกดติดตามหน่อยนะถ้าใครกดติดตามไว้แล้วนะครับฝากกดไลค์แล้วก็แชร์คลิปนี้นะครับกดกันไปเยอะๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ลงออโต้นะครับดูนะ ขึ้นออโต้นะครับ ขึ้นบางทีอาจจะต้องสองแก๊กนะกล่องออโต้กระจกนะครับ ฝั่งคนนั่งนะ คันนี้เป็น Honda ซี อาร์ วี Gen สอง นะครับ ไม่มีปลั๊กตรงรุ่นนะครับ บอกก่อนนะ อันนี้แกะมาปลั๊กเหมือน Civic สามประตูผมเลยวิธีการตัดต่อคล้ายๆกัน ลงออโต้นะครับดูนะ ขึ้นออโต้นะครับ ขึ้นบางทีอาจจะต้องสองแก๊กนะ ไม่อยากให้ลงออโต้ทำไงกดค้างครับ แล้วปล่อย เห็นไหมอีกทีนะ ค้างแล้วปล่อย ต้องต้องค้างยาวหน่อย เอาใหม่ ค้างแล้วปล่อย เห็นไหมครับ ค้างแล้วปล่อย หรือว่าเบิ้ล ขึ้นแล้วออโต้แล้วก็เบิ้ลอีกทีนึงนะ อีกคำถามหนึ่งครับ กดสั่งจากฝั่งคนขับได้ไหม เดี๋ยวไปกดให้ดูครับ เห็นไหมเอาขึ้นนะ นะ